สวัสดีครับวันนี้กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะกับรายการผมชอบสอบผู้คุยหรือจานที่เกี่ยวข้องกับสื่อที่น่าสนใจนะครับผมเป็นคนที่ <coughs> เอาเสียงแหบหายก่อนนะเป็นคนที่พูดคุยตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับผมดีคดีแย่ครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความสื่อทำไมนะครับผมในช่วง3ตอนแรกเองครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจไหนบ้างนะครับโดยใช้หลักการ 50% ครับผม 50% การรีวิว 50% คือความสื่อจากรับชมนะครับโอเคเรื่องของการพูดคุยแม่ในซีซั่นสปริง2.5แล้วครับผมจริงๆแล้วเราก็ผ่านมาครึ่งทางสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ตอนนี้เหลือประมาณ8เรื่องสุดท้ายก็ต้องรอดูว่าซีรีส์นี้นะครับแล้วก็ซีรีส์ที่เหลือจะออกมาดีมากน้อยแค่ไหนกันนะครับตามนั้นแหละก็ขออภัยที่ทำช้าเนื่องจากว่าก็เตรียมไม่ทันด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องสุขภาพของผมนี่นะตอนนี้ป่วยด้วยก็คุณได้ฟังเสียงช่วงครึ่งแรกเมื่อกี้คุณน่าจะรู้ว่าไอ้คลิปแม่งแบบเสียงแม่งแหบจริง <laughs> ตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็กราบขออภัยที่ทำช้าแล้วก็ขออภัยเรื่องสุขภาพผมที่ทำให้คลิปบางตัวที่อาจจะพูดคุยได้ช้าหน่อยเพราะจริงๆแล้วถ้ารู้จักอนิเมะอยู่ใน list เนี่ยอย่างจากนี้คือตอนนี้มันผ่านไปทั้งหมดประมาณ22เรื่องครับผมเราเพิ่ง18เองตามนั้นนะครับเหลือประมาณ4เรื่องแล้วตามทันแล้วซึ่งก็โอ้โหเดี๋ยวสักพักนึงก็จะมีหนึ่งเรื่องโผล่มาอีกหนึ่งเรื่องโผล่มาอย่างนี้ตามนั้นนะครับแต่ว่าจะพยายามเต็มที่นะโอเคครับเจ้าเลยก็อะไรตามได้นะครับแล้วก็ขอฝากชนะขอบมากครับใส่ตามกันครับขอฝากชนะวันการด้วยนะถ้าคุณอยากสนับสนุนผมนะครับมี donate ข้างล่างครับ Super Chat และเชฟและแท็กครับสถาบุคคลนะครับโอเคครับผมวันนี้มากับเรื่องที่17นะครับผมเป็นอนิเมะนะครับผมที่เรียกว่าเป็นอนิเมะ original นะซีซั่นนี้เราพูด original ไปกี่เรื่องละรู้สึกจะเรื่องเดียวเองมั้งใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่2ไม่ก็เรื่องแรกนะครับผมเป็นอนิเมะแนวไซไฟนะครับจากผู้กำกับเดียวกันกับคาวบอยบีบ๊อบนะตามนั้นเป็นอนิเมะนะครับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับด็อกเตอร์คนหนึ่งนะครับได้พยายามพัฒนานะครับยาที่ทำให้คนโรคทุกชนิดนะครับแล้วก็3ปีนะครับผมก็กลับมาพร้อมประกาศว่ามนุษย์คนจะเสียชีวิตอีก3ปีนะครับประมาณ3ปีหลังได้รับยานะทำให้มีหน่วยงานพิเศษนะครับผมที่เพื่อหายืนยันแผนการพัฒนาไว้สื่อรักษานะครับก็นับว่าเป็นซีรีส์ไซไฟที่สไตล์งานภาพผมว่าพอที่จะน่าสนใจได้อยู่นะโอเคครับก็เสียแล้วครับเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อเรื่องว่า แป๊บนึงนะ Lazarus ครับตามนั้น Lazarus ผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในผลงานที่เป็นแฟนคลับของโซนนี้น่าจะรอคอยกันอยู่สมควรแล้วก็เป็นเรื่องที่สไตล์งานภาพก็ต้องรอดูว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่พอที่จะเป็นซีรีส์ที่ดูสนุกและเป็นซีรีส์ที่ทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับผมตามนั้นโอเคนะครับผมสวัสดีนะครับผมถามว่าสามารถดูบัตรถือสิทธิ์ได้ไหนบ้างนะจริงๆแล้วถ้าจะเป็นเรื่องนี้นะครับผมเราสามารถดูบัตรถือสิทธิ์นะถ้าไม่นับนะเรื่องนี้ตอนแรกคือตอนแรกเรื่องนี้จะไม่มีลิขสิทธิ์เลยเว้ยแต่หลังจากเรื่องนี้ได้ประกาศสักพักหนึ่งเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์นะครับในบ้านเราก็คือ iQIYI ครับที่เดียวเท่านั้นก็ ไอชีนะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเราพูดคุยแล้วก็เป็นซีรีส์ที่มีแค่ที่เดียวเท่านั้นนะอาจารย์เรื่องนี้ต้องเสียเงินด้วยแน่นอนนะครับซึ่งผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเรื่องนี้ในอนาคตจะมีที่อื่นไหมอะไรก็ตามที่จริงเรื่องนี้อธิบายง่ายครับเรื่องนี้จะมีในอารันสมิธ ที่เราเคยดูนินจาคามุยกันนี่แหละตามนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็ มีในไอชีแล้วก็ไปอุดหนุนที่ตัวของ iQIYI ด้วยนะครับตามนั้นแหละโอเคขอบคุณมากนะที่มีสิทธิ์รู้กันนะแล้วก็อย่าลืมนะครับขอลองมีสิทธิ์เข้าถึงงานนี้ผมไม่รู้คือต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะเป็นซีรีส์ที่ เสียเงินดูหรืออะไรบ้างอะไรก็ตามแต่ก็นับว่าเป็นซีรีส์ที่มีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าก็นะอุดหนุนเขาเสียเยอะด้วยนะครับตามนั้นแหละโอเคเอาล่ะเราพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์นี้นะครับผมก็ต้องพูดว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ถ้าเรายก งานอะไรก็ตามผมว่านี่อาจจะเป็นแนว original นะครับที่น่าสนใจดีนะครับผมแต่ก็อาจจะบอกตรงๆก็คือผมไม่ค่อยจะสนใจหรือคาดหวังกับมันมากขนาดนั้นนะเพราะเข้าใจว่าแนวไซไฟประมาณนี้เราก็เห็นมาก็จริงแล้วมันก็เห็นน้อยแหละแต่ว่าแนวไซไฟที่นำเสนอได้แบบน่า จดจำจริงๆมันก็แบบก็นะมันก็มีแค่ไม่กี่เรื่องจริงๆนั่นแหละที่ผมรู้สึกว่า ถ้าเขามีอะไรที่ทำได้ดีเนี่ยน่าสนใจกว่านี้ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าติดตามดีนะครับผมแต่ว่าก็นะรอดูแล้วกันเป็นไงบ้างแต่ผมรู้สึกว่าผมอาจจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรก็ตามนะครับผมตามนั้นแหละอันนี้ก็รอดูแล้วกันนะเป็นไงบ้างส่วนเรื่องทำแมปป้าโอ้เรื่องงานภาพแมปป้าโอเค แมปป้าเราไว้ใจเรื่องงานภาพได้อย่างแน่นอน 100% นะครับอันนี้เราไม่ต้องกังหาอะไรขนาดนั้นหรอกแต่นะด้านของเนื้อเรื่องก็ว่ากันอีกทีนึง <laughs> ตามนั้นนะครับผมด้านเนื้อเรื่องก็ว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าอ่ะรอดูเรื่องคุณภาพงานคือคุณภาพงานยังไงสบายๆของงานมันเดียบงานมันดีนะครับตามนั้นแหละโอเคเอาละส่วนเรื่องของผู้กำกับนะครับผู้กำกับผู้บทคือนับว่าเป็นคนเดียวกันนะก็คือวัตานาเบะชินจิโร่นะครับมาคอสพัทคาร์บอยบีบอสสับปะไรแชมพูอาพอลลอนเซนเคียวโนเทเลอร์ครับตามนั้นก็ดูจากผลงานที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นผลงานที่มีคุณภาพดีถ้าถามว่าผู้กำกับคนนี้มีผลงานที่ไม่ค่อยดีไหมก็มีตัวเบลเลนเนอร์เวอร์ชัน ตัวของอนิเมะนี่แหละที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนั้นนะครับก็ได้ผู้กำกับมากประสบการณ์ที่อยู่กับวงการอนิเมะมาตลอด30กว่าปีนะครับผมก็รอดูกันว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคมาเราพูดถึง3ตอนแรกของ Lazarus นะครับผม Lazarus เรื่องย่อที่เกี่ยวข้องกับในปีคศ 2052 นะครับดร.สกินเนอร์นะครับได้พยายามที่ทำให้ทุกคนพ้นจากโรคทุกชนิดครับก่อนหายตัวไปเวลาผ่านไป3ปีได้กลับมาพร้อมประกาศว่ามนุษย์ทุกคนจะเหลือชีวิตประมาณ3ปีหลังจากระยะนั้นก็รู้สึกจะประมาณเดือนหนึ่งไม่ก็2ปีหนึ่งอะไรสักอย่างถ้าจำใจผิดนะทำให้มีหน่วยงาน Lazarus นะครับเพื่อหาวิธีหยุดยั้งแผนการพัฒนาวัคซีนนะครับผมก็เรื่องราวไปนี้ของซีรีส์ Lazarus นะครับผมโอเค คะแนน MAL นี้เบสนะครับผมคะแนนของ MAL อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าดีเลยนะ 7.60 ครับผมนะตอนนี้นะอันนี้ DB ครับอยู่ที่ 5.23 ครับกลางๆว่ะโอเคและอันนี้ครับผม 73% อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าใช้ได้เลยนะครับผมโอเคเอาลาซีรีส์นี้นะครับผมก็รอดูกันนะครับว่าเป็นไงบ้างโอเคมา3ตอนแรกซีรีส์นี้ไปด้วยกันทั้งหมด13ตอนอีกประมาณ10ตอนที่เหลือไม่รู้เป็นยังไงบ้าง โอเคมา Lazarus นะ คือสำหรับผมบอกเลยว่าถ้าเราพูดถึงเมใน original ซีซั่นนี้นะ คือซีซั่นนี้ผมก็มีเรื่อง Apocalypse Hotel ใช่ไหมอีกหนึ่งเรื่องแล้วก็ นี่น่าจะเป็นแค่2เรื่องเท่านั้นที่เราจะพูดถึง original มันนะถ้าที่ผมเช็คมาหลังจากที่ผมแบบนั่งพูดอยู่ตอนเนี้ยคือก็ประมาณ2เรื่องจริงด้วยว่ะ โอเคงั้นนะครับผมตอนนั้นแล้วก็ ดูแล้วกันว่าเรื่องนี้เป็นไงบ้างนะครับผมก็เป็นแนวไซไฟที่คือสไตล์อะไรต่างๆเนี่ยคือเอาง่ายเลยครับเรามันขายฝรั่ง ชัดเจนคือมันขายฝรั่งก็แหงมันอยู่ในอาราสมิธด้วย ตอนนั้นแหละคือไม่ได้แบบนินจาคามุยหรือตัวของแบบอาซารัสแม่งจะแบบนะสไตล์แม่งจะมีความเป็นภาคญี่ปุ่นอะไรแต่สไตล์คือแบบมันคือแบบความเมตะวันตกอะไรตามซึ่งความสไตล์เมตะวันตกเราก็เห็นมาก็เกือบทุกๆปีนะตามนั้นเช่นปีที่แล้วมันถึงหรือรู้อะไรอย่างนี้นะแต่ปีนี้ก็สไตล์งานภาพไซไฟที่อาจจะพูดตรงอะเราพูดถึงโซโลแมมป้าเลยก็คือไอ้เรื่องของงานภาพมันอะโอ้โหเราไม่มีปัญหาเรางานภาพมันดี background มันโคตรสวยเลยอันนี้จากใจ background แบบมันก็แนวไซไฟที่เราเคยเห็นกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าแบบ นะ คือผมขอพูดเลยนะว่าผลงาน Lazarus เรื่องเนี้ยคือ บรรยากาศของ Lazarus อะผมว่าคล้ายๆคาวบอยบีบ๊อบตามนั้นมันคือมันอย่างไงผู้กำกับเดียวกันอะ ตามนั้นนะครับผมแต่ว่า Lazarus ในเรื่องณตอนนี้จืดมากครับ จืดจนแบบเฮ้ยผมผิดคาดตรงที่ว่าเอ้านี่คือผู้แต่งเดียวกันกับไอ้ที่ผู้กำกับเดียวกันกับ คาวบอยบีบ๊อบกับซามูไรชมพูนี่ แล้วทำไมแบบสร้างเนื้อเรื่องจืดขนาดนี้อ่ะ คือผมไม่รู้ว่าใครกำกับ episode writer หรือใครเป็นคนเขียนบทแบบแต่ละตอนอะไรก็ตามนะแต่เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ เนี่ยจะเป็นผลงานที่ยังพอมีกระแสบ้างของแมปป้าแล้วผมหวังแล้วผมเชื่อว่าไอ Lazarus เรื่องนี้ไม่จะไปดีเหมือน3ตอนแรกเหมือนเรื่องเดียวกันกับซีซั่น winter 25นั่นก็คือตัวของลืมชื่อ <laughs> เซนชูตามนั้นเหมือนจะคล้ายๆเหมือนกันเลยเพราะว่า3ตอนแรกของซีรีส์ Lazarus กับซีรีส์ของเซนชูจืดเหมือนกันเป๊ะ โอ้ยเพียงแต่ว่าของ Lazarus มีเสน่ห์มากกว่าอย่างหนึ่งที่พอที่จะดูต่อได้แต่เซนชูกว่ามึงจะดีจริง3ตอนสุดท้าย มันจะดีขึ้นไหมคำถามแค่นั้นแหละ ถามนั้นแหละแล้ว Lazarus อ่ะผมไม่รู้กันว่าลางบอกเหตุของวงการอนิเมะเหมือนกันไหมก็คือเดี๋ยวแม่งไม่ดี3ตอนสุดท้าย2ตอนสุดท้ายอีก กูกลัวเป็นอย่างนั้นที่ผายเลย คือสาเหตุที่ Lazarus อ่ะผมมีความกังวลอย่างนี้เลยนะเพราะอะไรไหม เพราะว่าก็นะ original อ่ะมันก็มีความ50-50มันก็เป็นเรื่องน่าสนใจอะไรก็ตามอ่ะแต่คุณเชื่อไหมครับว่าพล็อตประมาณนี้คุณเคยดูมาแล้วกี่เรื่อง ผมถามตรงๆก่อนพล็อตอย่างเงี้ยคุณดูมาแล้วกี่เรื่อง Lazarus เนี่ย อ๋อแน่นอนหลายเรื่องคาวบอยบีบ๊อบก็ไม่ต่างกันเลยเว้ยคือพล็อตมันอะตกยุคแล้ว จากใจผมเลยคือพล็อตมันขายฝรั่งได้เว้ยแต่มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ คือพล็อตมันก็เป็นแบบโลกล่มสลายโลกที่แบบว่าโลกที่แบบเราฉีดยาตัวนี้โลกที่แบบรักษาพ้นทุกโรคเลยเว้ยแต่ไอ้ด็อกเตอร์สตรีนี่บอกว่าอ่ะไอ้3 ปีอะไรเงี้ยไอ้เรื่อง3 ปีเนี่ยพวกมึงกำลังจะตายนะอีกประมาณเดือนข้างหน้านึงอ่ะแล้วกูแบบหารักษาแบบวิธีอยู่ยังรักษาคือต้องมาหากูอ่ะคือพล็อตมันมีประมาณนั้นเลยน่าสนใจอยู่กับเรื่องราวว่าบรรยากาศของโลกใบนี้หลังจากที่ไอ้ตัวด็อกเตอร์ตัวเนี้ยประกาศว่าเดี๋ยวพวกมึงกำลังจะตายนะแต่พวกมึงอยากได้วัคซีนเปล่ารักษาเปล่ามึงมาหากูดิ นะมันจะมีโลกตรงนี้อยู่ที่บอกว่า ก็นะคือมันก็เป็นสะท้อนสังคมด้านของโลกปัจจุบันที่แบบว่าถ้าสมมติมีโลกประมาณเนี้ยกูรู้ผลกระทบแม่งมีแบบสงครามโลกแบบไม่สนวัคซีนหรอกแม่งสนสงครามโลกมากกว่าไม่มีขัดแย้งจิตใจมนุษย์แม่งต่ำทรามเลยต่างคือพล็อตอย่างเงี้ยเราก็เห็นมาแบบ นะในช่วงแบบสงครามอะไรต่างเราก็เห็นมาแบบสักพักแล้วพล็อตการเสนอมันดีกว่าด้วยแต่วันนี้คือแบบพล็อตมัน basic จนแบบ คือพล็อต basic มันสามารถเป็นซีรีส์ที่เราหาเราสนใจได้แต่ basic อะไรทำในเรื่องให้สนุกหน่อยได้ไหม พอในเรื่องในช่วง2ตอนแรก3ตอนแรกไล่ล่ากันไม่สนุกเลยซีนต่อสู้มันไม่สนุกอะ ซีนไล่ล่าตอนแรกอะไล่ล่าตัวของ Excel อะไม่สนุกเลยคืออาจจะมีอะไรต่างมากมายคือขนาดใช้ซอฟต์ประกอบช่วยนะและนี่คือหนึ่งเรื่องที่คุณลงทุนเยอะนะ ผมขอถามหน่อยนะสลิมแมปป้าคือ ผมเป็นคนที่ ไม่รำคาญติ่งสโลไหนเท่าไหร่นะเพราะว่าผมเข้าใจดีกับความเป็นอวยอะไรก็ตามแต่ว่า ผมจะเห็นไม่กี่คนเท่านั้นแหละที่ไปทุกเพจแล้วคุณจะอวยแมปป้าว่าว่างานดีมากเลยต่างแต่คุณไม่พูดถึงเรื่องมันและ Lazarus คือเรื่องในนั้น แล้วเงินทุน Lazarus เรื่องนี้เว้ยผมรู้เลยว่าแมปป้าใช้เงินเยอะเพราะคุณรู้ไหมครับว่า sound ประกอบเรื่องนี้ใครทำแล้วคุณรู้ไหมตั้งแต่มันฉายมา sound ประกอบเรื่องเนี้ยไอเพลงประกอบมันอ่ะมันปล่อยประมาณ 5-6 อัลบั้มแล้วนะครับ คือมันปล่อยมันขายเพลงหนักมากเรื่องเนี้ยคือมันขายพอคาวบอยบีบ๊อบอะแต่เพลงคาวบอยบีบ๊อบมันดีมากกว่า <coughs> มีใครบ้างไหม <coughs> ขออภัยมีใครบ้างหรือไหม มีโบเบนมีโพติกพอยต์มีการประชิวชิตันคุณเคยไป search ชื่อแล้วคุณลองรู้แล้วว่าสาวประกอบนี้เป็นคนทำสาวประกอบที่ดีขนาดไหนคนทำเพลงที่ดีขนาดไหนอะแต่ว่าคุณใช้เงินทุนกับ นะ คือโอเคคุณซีรีส์นี้คุณพยายามทุกสุดตัวว่าคุณได้พุ่งกับ ระดับคาวบอยบีบ๊อบอะแต่ก็ต้องขอโทษนะครับว่าพล็อตมันน่าสนใจแรกๆดูดีเลยนะตามแต่ว่า ฉากต่อสู้หรือฉากอะไรต่างๆอะ สมัยก่อนคุณทำได้ดีกว่านี้นะ แมปป้าเองก็ด้วย งานแอนิเมชันเรื่องนี้ ที่ดีจริงๆของ Lazarus คือช่วงในประมาณ1 นาทีก่อนเพลงเปิดอะ มันแบบมาช่วงนั้นอะฉายซ้ำๆอะและซีนตรงนั้นอะมึงโชว์ประมาณ3ตอนติดแล้วนะ ไม่มีเปลี่ยนอะไรเลยเว้ยนี่คือความเทพของมันคืองานมันดีเว้ยแต่มันนำเสนอความมักง่ายให้คุณเห็น ความมักง่ายก็คืองานตรงนี้ มันสวยอะแต่งานตรงนี้มันใช้ซ้ำเกินไป มันหมดมุกอะมึงเอาคนมาพูดปรัชญาแต่ซีนแม่งเหมือนเดิมหมดเลย แล้วมันเกี่ยวกับสิ่งที่แม่งพูดไหมอะ <coughs> ไม่เกี่ยวเว้ยมันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่พวกมึงพูดกันอะคือทำไมคุณไม่สร้างงานแอนิเมชันใหม่เลยและงานที่สวยที่สุดคืองานตรงนี้ด้วยก่อนเพลงเปิดอะ ทำไมคุณไม่สร้างงานแอนิเมชันใหม่ล่ะอ๋อโอเคคุณคิดไม่ได้ ไองานตรงนี้กูเห็นสัก3ตอนกูเห็นโคตรเบื่อเลยอะจนกอข้ามประมาณ2นาทีเมื่อเข้าสู่ในเรื่องใหม่อะ 2-3 นาทีอะ โอ้โห เฮ้ยทำไม MAPPA คุณมักง่ายจังอะคุณไม่ได้เป็นโซที่มักง่ายขนาดนี้นะขนาดเซนชูยังไม่มักง่ายเลยนะถึงแม้จะงานในศิลปะตรงนั้นมันใช้สามารถแต่มันไม่น่าง่ายแต่อันนี้คือมันเปลี่ยนคนภาคมันเปลี่ยนคนพูดปรัชญาเกี่ยวข้องกับฉันไม่รู้ว่าชะตากรรมของฉันเป็นไงบ้างแต่ มันคืองานแอนิเมชันที่ใช้ตอนแรกว่าโลกใบนี้มันมีเวทที่รักษาอะไรก็ตามผมไม่รู้ซีนะใช้ AI ป่ะแต่ว่า คือคุณพยายาม art อะ คุณพยายาม art จนคุณแบบมั่ว คุณพยายาม art จนคุณมั่วทั้งที่ว่าไอซีนนั้นไม่ต้อง art อะไอซีนช่วงแรกมีทำไมไม่รู้ไม่เข้าใจอะแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Lazarus ด้วยเกี่ยวข้องแค่ตอนเดียวคือมันบอกเรื่องย่อว่าเรื่องนี้เป็นโรคที่แบบสร้างอะไรตามแบบเรื่องนี้เป็นโรคยารักษาไปอะไรก็ตาม แล้วตอน2หรือ3ใช้ทำไมอะ เดี๋ยวตอนที่4แม่งก็ใช้ซ้ำอีกซึ่งมันผมไม่เข้าใจคุณจะใช้ซ้ำทำไมอะไรก็ตามอะ แล้วแบบ <coughs> คือมันไม่มีมิติเลยอะฉากเคลื่อนไหวโอเคยอมรับคุณพยายามเน้นแอคชั่นอะไรต่างแต่มันไม่สนุกเว้ยแอคชั่นมีแต่น้ำไม่มีเนื้อผมไม่สนุกเว้ยคนอื่นจะสนุกแต่ผมไม่สนุกเพราะผมดูแอคชั่นมากี่เรื่องแล้วคุณไปเช็คโปรไฟล์ ML ผมก็ได้ ผมดูแอคชั่นมากี่เรื่องแล้วผมบอกเลยเรื่องไหนแอคชั่นไม่สนุกแอคชั่นไม่สนุกกับผมบอกได้งานแอนิเมชั่นมันดีงานแอนิเมชั่นมันดีแต่สไตล์การกำกับงานแอคชั่นอะมันต้องดีตามไม่ใช่เหรอ แอนิเมชันแอคชั่นสไตล์อะ director แอคชั่นคุณหายไปไหนอะ action director ของคุณไปไหนนะทั้งที่ว่าคนมีฝีมือนะ MAPPA แต่ทีมงานคุณไปอยู่กับอะไรอะไปอยู่กับ Chainsaw Man หรือเปล่าตอนนั้นนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอ่ะเราบ่นมาเยอะแล้วก็จริงๆแล้วเสน่ห์ตัวละครผมรู้สึกว่า ไม่มีเสน่ห์คือตัวละครมันแบบมันเหมือนจะเป็นคาวบอยบีบ๊อบเกินไปอะดีไซน์อะไรต่างมากมายมันเปิดเป็นพยายามกีบ๊อบอะยังดีที่มีน้องไอเอเลนาที่แบบพอที่ผมอวยได้น่ารักดีอะไรต่างแต่ผมรู้สึกผมไม่มีเสน่ห์เลยยังดีที่ตัวละครใช่แบบตัวของตั๊กเนี่ยมันพูดแบบว่าปมประเด็นพูหลังเป็นไงตอนที่3แล้วก็ทำให้รู้เรื่องราวของดร.สกินเนอร์ที่แบบเหมือนเอาไว้ล้างหน้า <laughs> ตามนั้นแหละแต่มันก็มีอะไรที่น่าสนใจอยู่แต่เพียงแต่ว่าแบบ มันจืดจนน่าเสียดายอะแล้วคุณก็ คาวบอยบีบ๊อบมันดีตั้งแต่สับตอนแรกผมพูดเลยสับตอนแรกมันดีมีความน่าสนใจกว่ามันมีแอคชั่นที่สนุกกว่าแต่อันนี้คือไม่มีเลยอ่ะกว่าคุณจะโชว์แอคชั่นที่สนุกได้คุณต้องรอประมาณตอนที่10ไหม <laughs> หรือตอนที่11ไหม ตามนั้นแหละคือแบบ น่าเสียดายที่คุณมีคอนเซปต์แบบโลกวันซีโร่ความขัดแย้งเรื่องราวสะท้อนอะไรต่างตอนที่3เนี่ยเสนอความแบบความหลากหลายไว้นะโอ้ตอนที่3เราเสนอความหลากหลายคือ อันนี้มันก็วกมานานแล้วนะแต่ว่า ก็ โอเคเข้าใจตามนั้นนะครับผมแต่ว่าเรื่องทั้งหมดนะครับผมก็ยังมีส่วนที่น่าสนใจอยู่กับเรื่องราวของโลกวันซีโลกเรื่องราวเดียวว่าตัวเอกต้องไปหาลสกินเนอร์ที่บอกว่าเหลือเวลาไม่กี่วันจะตายอะไรเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเรื่องราวของมันเป็นไงบ้างแต่ผมเชื่อว่า Lazarus เรื่องราวแบบนี้ไม่ควรทำ13ตอน เพราะ13ตอนในเรื่องจืดไปหมดคือมันจืดทุกอย่างไว้แล้วก็มันก็เป็นแบบปัญหาชัดเจนที่ทำให้ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ระดับกลางๆที่ มันดีแค่งานภาพอะคือผมถามแฟนคลับแม่ป้านะคุณจะชมแค่งานภาพจริงๆเหรอคุณไม่ชมด้านเนื้อเรื่องมันเลยเหรอคุณไม่พูดถึงด้านเนื้อเรื่องมันเหรอคุณจะชมว่างานภาพสวยงานภาพมันทำหล่อเรื่องต่างๆแล้วมากมาย ด้านเนื้อเรื่องผมพูดเลยเถอะว่ามาเรายอมรับความจริงอะคือคุณต้องยอมรับความจริงว่าเนื้อเรื่องมันห่วยเนื้อเรื่องมันกลางๆเนื้อเรื่องมันแบบมันคือก๊อปคาวบอยบ๊อบอะเหมือนผู้กำกับแม่งหมดมุกอะ อย่างนั้นจริงๆเว้ยตามนั้นนะครับผมโอเคส่วนเรื่องของนักพากย์นะก็พากย์นี้หมดทุกคนครับอันนี้คือผมว่าไม่มีปัญหาเลยส่วนเรื่องเพลงเปิดปิด เพลงปิดมาง่ายเพลงเปิดมันคือสไตล์คาวบอยบ๊อบอะซึ่งเพลงมันเพลินดีนะก็คือการมาเชียร์วันต่างๆแหละแต่เพลงปิดเนี่ยสิ เพลงปิดมันเหมือนแบบมันมึงโชว์แอนิเมชันอะแต่งานแอนิเมชันมันมีแค่แบบไอ้พื้นสีเทางานแอนิเมชันแบบลงเส้นเงาให้มีเงาแบบสวยงามเหมือนงานศิลปะแต่งานมึงมักง่าย มึงไม่ขอโทษครับ Lazarus ไม่ใช่ซีรีส์ที่เป็นปรัชญาเว้ยเฮ้ย แล้วเพลงปิดแม่งมักง่ายแม่งมีคนนอนตายเต็มไปหมดเลยมีคนนอนนอนไปเรื่อยไอ้ตัวละคร5คนหมุนหมุนรอบตัวละคร5คนหลังจากนั้นหมุนแบบหลังจากนั้นขยายความผู้คนแม่งนอนอยู่กลางถนนเต็มไปหมด อ๋อมึงจะสื่อว่าตอนจบไอ้ตัวละครตายห่าหมดเหรอ มึงไม่ใช่เป็นซีรีส์ปรัชญามึงอย่าทำ มาง่ายอันนี้มาง่ายคือผมจะพูดถึงความมาง่ายเรื่อยๆเลยส่วน sound ประกอบตรงนี้โอเค sound ประกอบคือมันขายอัลบั้มประมาณ 6-7 อัลบั้มแล้วแต่ว่านะ sound ประกอบมันก็ยอมรับตรงครับผมว่ามันดีจริงอันนี้ตามนั้นครับผมโอเคสรุปคะแนนของซีรีส์ Lazarus 3ตอนแรกครับ แล้ว3ตอนแรกเป็นซีรีส์ original sci-fi นะครับไซไฟกับเรื่องราวที่ ทุกคนเนี่ยได้รับยาที่ทำให้พ้นจากโรคทนชีพนะครับแต่หลังจากผ่านไป2ปีแล้วก็ตัวดรสกินเนี่ยได้ประกาศว่ามนุษย์เหลือใช้ประมาณ3ปีนะครับแล้วก็มีงานมาเจที่ชื่อ Lazarus เนี่ยกลุ่มนักโทษพวกเนี่ยอยู่ย้ำแผนการพัฒนาวัคซีนนะครับก็นับว่าเป็นซีรีส์ที่ผมว่าเหล่าตัวละครที่มันโผล่มายังมีความน่าสนใจว่าตัวละครพวกนี้ที่มาที่มาเป็นไปเป็นไงบ้างอะไรตามแต่ผมรู้สึกว่าการปูตัวละครเช่นแบบตัวของดรตักไอตัวของตักอะไรต่างผมว่ามันแทบไม่มีเสน่ห์เลยยังดีที่แบบมันยังพอเรื่องราวที่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังพอได้ติดตามกับเรื่องราวว่าเราจะสามารถตามหาคนซีเงอร์แล้วคนแบบดรซีเงอร์แล้วทำหาโลกที่แบบล่มสลายแบบรอดพ้นจากโลกล่มสลายได้ไหมอะไรก็ตามแต่แล้วตอนนี้คือ เรายังไม่รู้ว่าบอสที่แท้จริง หรือเรายังไม่รู้ว่าตัวหลักที่แท้จริงของมันคืออะไรดรซินก็คือตัวร้ายที่จริงหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งกลุ่มตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นกลุ่มตัวละครที่แบบผมรู้สึกว่าผมยังไม่น่าติดตามที่ดึงดูดมากพอที่ผู้ติดตามพวกเขาอะและด้านของเนื้อเรื่องผมว่าเหมือนตกยุคไปแล้วอะมันเหมือนพล็อตแบบพล็อตคือมันแบบ casual พล็อตมันเรียบง่ายเลยเว้ยแต่ว่ามันสามารถสร้างมันดีได้เพราะอย่างนี้ก็มันก็ไม่ต่างกับดิจาคามุยที่แบบโอ้ช่วงแรกมันก็แบบโอเคกลางๆด้วยนั่นแหละแต่พอหลังจากนั้นคือแบบมันหลุดโลกไปเลยผมกลัว Lazarus จะเป็นอย่างนั้นเว้ยแต่ผมเชื่อว่าศักยภาพของโซโลนี้น่าจะพอทำได้ดีอยู่แต่ว่าในเรื่องนั้นตอนนี้คือกลางๆครับก็ โอเค3ตอนแรกครับ5คะแนนครับ น่าเสียดายคือไม่ต่างกูก็ไม่ต่างความรู้สึกผมคือไม่ต่างเซชูอ่ะคุณมีงานแอนิเมชั่นคุณมีองค์ประกอบคุณมีคอนเซปต์ครบเลยเว้ยเพียงแต่ว่ามันไร้จุดหมายอ่ะ อันนี้ซึ่งยังดีซีรีส์นี้ยังพอมีจุดหมายที่ตามหาด็อกเตอร์อะไรต่างแต่ตัวละครที่คุณสร้างมาผมไม่มีเสน่ห์เลยมันเหมือนเราดูตัวละครคาวบอยบีบ๊อบอีกครั้งอ่ะซึ่งกูไปดูคาวบอยบีบ๊อบก็ได้ Netflix ก็มีตามนั้นนะครับแต่ว่าแบบ เราตัวละครที่สร้างมามันไม่มีเสน่ห์จนผมรู้สึกติดตามเลยแล้วก็อาจจะมีเรื่องในอนาคตที่พอจะน่าสนใจได้แต่ณตอนนี้คือความน้ำเหลวอะล้มเหลวเลยแล้วก็เรื่องนี้ก็กระแสบ้านเราก็ไม่ได้พูดเยอะเลยเพราะเนื่องจากว่าก็นะเฉพาะทางจริงๆอะคือมันไม่เฉพาะทางคือมันมีแค่ฟอร์มเตรียมแต่ว่ามันก็เป็นซีรีส์ที่ คนดูน่าจะรู้ก็ดีว่ามันก็ไม่ต่างอะไรจากคาวบอยบีบ๊อบนี่หว่าตามนั้นนะครับผมโอเคก็ Lazarus 5คะแนนเหมาะสมไหมเหมาะสมกับโปรแกรมแต่นี้ไหม อาการน่าเป็นห่วงอยู่กับเรื่องนี้แต่ว่าผมเชื่อว่าเราจะนี้จะดีขึ้นแต่แม่งก็ไปดี2ตอน3ตอนท้ายแล้วก็คนชมว่าโอ้นี่คือไม่ดีมากเลยครับโอ้เลยตังแต่ที่ว่าในช่วงประมาณ9ตอนแรก10ตอนแรกแม่งกลางๆใช่ไหมเลยแล้วคุณเพิ่งมาชมมันตลกใช่ไหมแต่ก็รอดูว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ตอนที่4อาจจะดีขึ้นเลยก็ได้นะให้ก็รอดูกันนะครับโอเค Lazarus ครับผมให้5เต็ม10ครับผมโอเคประมาณนี้นะเอาละครับผมก็จบแล้วสการพูดคุยไหมในส่วนนี้ครับผมก็การสาวตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะถ้าชอบตามด้วยแล้วก็ขอฝากเชิญนะครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นนะก็ติดตามชมผมเคซีก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย